สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ก็จะ ได้ดำนาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราได้ปรับเตรียมที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีพนักงานเก็บ ต้นกล้าพันธุ์ของเราไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับว่า วิธีดำนาแบบรถคูโบต้าแบบเดินตามนะครับเพราะว่าภาคเหนือของเราเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ ไม่ใช่พื้นที่นาแปลงใหญ่นะครับ ว่าจะมีความ สวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยยังไงนะครับตรงนี้ก็เป็นกล้าพันธุ์นะครับกล้าพันธุ์ที่ลูกค้ามาให้เราเพาะแล้วก็เราก็จะดำพร้อมด้วยนะครับ ตอนบ่ายครับวันนี้ยังไม่มีเวลานะครับตอนบ่ายก็คงจะเอาลง แปลงเพาะของเรานะครับนี่แปลงเพาะของเรานะครับ ก็เหมือนคลิปก่อนนะครับที่เราได้ บอกวิธี ลงแปลงเพาะของเราไว้นะครับ ครับวันนี้มีพนักงานมาช่วยนะครับมีคนมาช่วยในการขน กล้าไปนะครับ กล้าพันธุ์ของเราไป นะครับไปชมครับไปชมกันวิธีปลูกนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ พื้นที่นาเราเตรียมไว้เรียบร้อย นี่ครับดำไปหนึ่งรอบแล้วครับตอนนี้มาถือกล้องบ้างนะครับ เป็นโคลนครับเป็นขี้เปอะ เป็นขี้โคลนหมดแล้วตอนนี้ ก็เปลี่ยนให้ อีกคนเป็นคนปลูกเป็นคน มาขับรถบ้างนะครับ นี่ครับที่นาของเราก็ ปลูกตั้งแต่เช้านะครับ เสร็จไปหลายแปลงแล้วครับ วันนี้ก็คงจะไม่ถึงวันนะครับ ประมาณบ่าย 2 โมงก็คงจะเสร็จแล้วครับ เหลือไม่กี่แปลงแล้ว เป็นรถดำนาคูโบต้าครับท่านผู้ชมครับแบบเดินตามนะครับ เราสามารถ โค้งเลี้ยวในที่แคบๆได้ครับ นี่ครับคนหาบก้าของเราก็หาบก้ามานะครับไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ไว้เป็นจุดที่ รถปลูกมาถึงรถดำมาถึงก็จะเก็บใส่นะครับ นะครับมาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วนะครับ นะครับเป็นรถดำนาคูโบต้าแบบเดินตามขนาดเล็กนะครับ ผู้ชมดูนะครับเพราะว่า เป็นรถขนาดเล็กครับแบบเดินตามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นมือเอกของเรานะครับที่ ผ่านการปลูกมา 3-4 ปีแล้วนะครับ จะออกเป็นอยู่4แถวนะครับท่านผู้ชมครับ4แถว นะครับเดี๋ยวก็กลับมานะครับ ไปถึงหัวแปลง นะครับขับขึ้นมานะครับ ค่อยๆเดินไปครับสบายๆครับ นะครับปลูกแล้วก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นแถวเป็นแถวไปเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย ประมาณอีก7 วันครับท่านผู้ชมครับก็จะเขียวขจีเลยนะครับ เรารับประกันได้ครับทีมงานของเราปลูกเพราะว่าใส่ต้นกล้าเยอะครับ นี่ครับดูต้นกล้าข้าวครับ เราใส่ให้เยอะนะครับใส่เยอะๆแบบนี้ ต้นกล้าข้าวก็จะได้เป็นกอไวๆครับ7 วันนี้เขียวเลยนะครับ ทีมงานของเรารับประกันได้เลยนะครับ7 วันนี้เขียวขจีเลย เดี๋ยวอีก7 วันนะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกครั้งนะครับว่า เขามีความตั้งตัวไวขนาดไหนนะครับ นี่ครับเกือบจะเสร็จแล้วครับแปลงนี้ นี่ครับดูการทำงานของรถ ดำนาคูโบต้าแบบเดินตามครับ แบบ4แถวครับท่านผู้ชมครับ ลงมาแบบ4แถว4แถวนะครับ ไปไวครับ ไปไวมากไปไวมากเอากล้าจะหมดแล้วกล้าจะหมดแล้ว กลับมาแล้วครับ กล้าจะหมดแล้วครับกล้าจะหมดแล้ว ครับเรากล้าใส่ครับ ครับ ใส่เป็นแผงเป็นแผงลงไปนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ชุบน้ำนิดหน่อย นะครับข้ามไปแปลงใหม่แล้วครับ ข้ามไปแปลงใหม่แล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับแปลงที่เราปลูกเสร็จดำเสร็จนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้แหละครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นแถวเป็นแนวดีนะครับเป็นแถวเป็นแนวตรงกันเต็มพื้นที่เลยนะครับ เต็มพื้นที่เต็มแปลงเลยครับ ไม่มีที่เหลือว่าจะ ว่างเว้นไว้นะครับ ถ้าว่างเว้นไว้รถดำนาเข้าไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นหัวแปลงเราก็ ใช้คนมา เสริมได้ครับ นะครับ อย่างเช่นหัวแปลงตรงนี้นะครับ เราก็จะมีคนมาช่วยเสริมนะครับ ไม่กี่ต้นหรอกครับ บางที่บางเจ้าอาจจะไม่เสริมก็ได้นะครับนี่ครับ ที่หัวแปลงแบบนี้นะครับ เราก็ใช้คนมาปลูกมาเสริมได้ นี่ครับแปลงนี้แปลงใหญ่ครับ ดำเสร็จปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับแปลงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราปลูกมานี่ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับมาดูแปลงนี้ครับมาดูแปลงนี้ที่ปลูกเสร็จนะครับที่ดำเสร็จนี่ครับ จะเห็นเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ อย่างหัวแปลงแบบนี้นะครับเมื่อรถเข้ามาถึงเราก็ใช้คนมาปลูกมาเสริมได้นะครับถ้าไม่ปลูกไม่เสริมก็ไม่เป็นไรครับ แต่เราเสียดายพื้นที่ครับ เราเสียดายพื้นที่เราเสียดาย กล้าพันธุ์ของเราครับ แต่เราจะเสริมให้เต็มหมดนะครับ เมื่อเราไปรับจ้างเราก็จะเสริมให้เต็มครับนี่ครับ ดูหัวแปลงแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้คนเสริมนะครับ คนปลูกเสริมเข้าไปนะครับดูรอยมือมีรอยมืออยู่นะครับเพราะว่ารถอาจจะเข้าไม่ถึงครับ ก็ประมาณ 4-5 ต้นนี่แหละครับ 4-5 ต้นเราก็ใช้คนเสริมไปช่วยดูไปนะครับ ว่าตรงไหนมันขาดมันเกิน ตรงไหนที่มันว่างก็เสริมลงไปนะครับ วันนี้เรามีคนมาช่วยเยอะครับ มีคนมาช่วย หาปลาวางเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกล้าของเรานะครับกล้าพันธุ์ของเรา ที่เราได้ เอามาไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับนี่ครับ นะครับนี่ก็เหลือ แบบนี้เราก็เอาไว้เสริมได้นะครับเอาไว้ปลูกเสริมได้ แปลงนี้ยังไม่ได้ปลูกครับ แปลงนี้ยังไม่ได้ปลูก เราเตรียมพื้นที่ไว้ประมาณ2 วันนะครับ นี่ครับมีอาการเริ่มบูดเริ่มเน่ามาแล้วครับ ฟางข้าวก็เน่าแล้ว นี่ครับเราไปดูกล้าพันธุ์ของเราครับ กล้าพันธุ์ข้าวของเราที่เราเพาะไว้นะครับ แล้วก็ปลูกวันนี้แหละครับ นี่ครับดูรากของเขาครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ รากของเขาก็สวยงามแบบนี้นะครับนี่ครับ เหมือนฟองน้ำเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นแผ่น แบบนี้แหละครับ เอาไปใส่รถปลูกได้รถดำนาได้นะครับนี่ครับ ม้วนมาเลยครับม้วนมาไม่ต้อง กลัวเขาหักนะครับ จับใส่ นะครับวันนี้ลมเย็นสบายเลยครับแดดก็ ไม่แรงเกินนะครับ พามาชมรถดำนาครับเป็นที่นาของเราเองนะครับท่านผู้ชมครับ ดำนา เพาะกล้าแบบในกระบะนะครับรถดำนาคูโบต้าแบบเดินตามปลูก4 แถวครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นรถปลูกแบบใหญ่ก็จะมี6 แถว แต่ของเรานี่แบบเดินตามครับเราใช้เฉพาะ พื้นที่นาแคบๆนะครับเพราะว่าทางบ้านของเรานี่เป็นที่นา ไม่กว้างครับเป็นที่นาพื้นที่แคบๆก็เหมาะสมกับพื้นที่ครับ เวลาเราจะกลับรถเวลาเราจะ ปลูกนาแปลงเล็กๆนะครับก็สามารถทำสะดวกครับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปใหม่อาจจะพามาดูต้นกล้าของเราที่ปลูกไปประมาณ7วัน8วันนะครับ ว่าจะมีความตั้งตัวดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ รับรองครับ7วัน8วันนี่ไม่เกิน อาทิตย์นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ